ครับสวัสดีครับนะวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการบรรยายนะครับติวสอบเข้าม หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะเริ่มกันนะฮะในข้อที่แปดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสิครับว่าวันนี้ข้อที่แปดนะสนุกแค่ไหนนะครับและนะครับทำให้เรานั้นต้องขบคิดมากแค่ไหนนะเดี๋ยวเราก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะข้อแปดเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของอะไรนะฮะเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์โจทย์บอกว่าจงหา เลขครับให้หาเลขนะ ที่น้อยที่สุด หาเลขที่น้อยที่สุดนี่คือคำสั่งนะฮะเลขที่น้อยที่สุดนะครับซึ่งหารด้วยตัวเลขเหล่านี้แสดงว่านะฮะถ้าหารด้วยตัวเลขเหล่านี้แสดงว่าเลขเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวตั้งหรือตัวหารนะฮะเนี่ยเราก็ต้องมาดูครับซึ่งถ้าเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะพวกเลขเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันจะมีสภาพเป็นอะไรฮะก็คือตัวหารครับ อ่ามันมีสภาพเป็นตัวหารครับอ่านปั๊บมันจะรู้ครับนี่คือสิ่งแรกที่หนูต้องวิเคราะห์ให้ได้ นะครับซึ่งหารด้วยแสดงว่าพวกนี้คือตัวหารแสดงว่าอะไรแสดงว่าเลขน้อยที่สุดตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะกลายสภาพเป็นตัวตั้งทันทีฮะตามหลักของการหารฮะ อ่านะมันจะเป็นตัวตั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขีดเขียนไว้ครับแสดงว่าวันนี้เมื่อมันเป็นตัวตั้งนะครับเราก็โยงมาต่อตัวตั้งหมายถึงใครหมายถึงคอรนอถูกไหมฮะเออหมายถึงคอรนอเพราะเรื่องนี้ไม่หรมก็คอรนอครับดูออกครับเพราะอะไรมีหลายตัวเลขที่เป็นตัวหารซึ่งก็เรียกว่าหารร่วม นะครับนะ นะวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโจทย์ถามหาตัวตั้งวันนี้มันคือคอรนอครับอ่าแน่นอนนะฮะเป็นเรื่องนี้ครับ แสดงว่าในขั้นต้นนั้นเนี่ยนะฮะเราจะต้องไปหาคอรนอก่อนนะครับซึ่งการหาคอรนอของเจ็ดสิบ สิบหก ยี่สิบนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ทำการนะลูกก็คือตั้งหารสั้นเอานะฮะมันก็จะง่ายครับในการคิดนะฮะอ่ะเราก็หารสั้นเลยแล้วกันตรงนี้นะฮะปึ๊บ มีเลขอะไรบ้างฮะมีเจ็ดครับเอามาตั้งเลยครับมีสิบฮะ ต่อไปมีอะไรอีกสิบหกนะฮะแล้วก็ยี่สิบนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปนะครับถ้าเรามองนะครับที่ ตรงนี้นะฮะกับตรงนี้นะลูกสองจุดให้มองสองจุดครับว่าเราจะเอาเลขอะไรมาหารเป็นอย่างน้อยนะฮะนะสองจุดเป็นอย่างน้อยเลยซึ่งสิบหกกับยี่สิบเลขที่หารลงตัวมีใครครับก็เลขสี่นั่นเองถูกไหมอ่าเอาเลขที่เยอะที่สุดเลยนะครับต่อไปครับนำสี่ไปหารครับสี่หารเจ็ดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไม่ลงตัวก็ไม่ต้องหารเอาดึงลงมาเลยนะครับหารสิบก็ไม่ลงนะฮะเราก็ดึงลงมาแต่คราวนี้สี่ไปหารสิบหกหารลงตัวพอดีนะฮะซึ่งจะได้อยู่ที่สี่ สี่ สิบหกถูกไหมอ่ะมันจะได้อยู่เท่านี้นะครับต่อไปสี่อะไรได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบลูกอันนี้ก็หารลงเช่นกัน โอเคนะฮะคราวนี้ถัดมานะครับเสร็จจากตรงนี้ไปเรามองต่อครับก็คือมองตรงไหนรู้ไหมก็คือมองที่เลขสิบ ตรงนี้ครับกับเลขห้ามองสองจุดทุกครั้งลูกแล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรเอาเลขอะไรมาหารนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะห้ากับสิบนั้นมีเลขเดียวแหละครับก็คือเลขอะไรฮะเลขห้านั่นแหละครับนะดีที่สุดเลยนะฮะห้าไปหารเจ็ดไม่ลงก็ชักลงมาครับห้าหารสิบหารได้ลูกก็หารได้ผลหารเป็นสองนะฮะตัวนี้ไม่ลงชักลงมาครับห้าหารห้าตรงนี้ได้หนึ่งฮะโอเคเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือขั้นแรกครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะถัดมามองสองจุดเหมือนเดิมลูกจุดนี้ นี่จุดนี้นะฮะกับจุดนี้ครับก็คือจุดเลขสองเลขสี่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับถามว่าเลขอะไรหารได้ครับสองจุดนี้เราต้องหารต่อลูกก็คือเลขสองครับ นะฮะคราวนี้สองหารเจ็ดไม่ลงก็ชักลงมาสองหารสองได้หนึ่งนะฮะสองหารสี่ได้สองฮะ ต่อไปตรงนี้ก็ได้หนึ่ง ต่อไปนะครับเราดูผลหารลูกมันปรากฏจำนวนเฉพาะถึงสองตัวคือเจ็ดกับสองและปรากฏเลขหนึ่งถึงสองจุดเพราะฉะนั้นเมื่อปรากฏหนึ่งและจำนวนเฉพาะนะครับก็ยุติการหารทันทีครับ เสร็จนะฮะนี่ก็คือการหารสั้นเพื่อหาคอรนอนะฮะ คราวนี้ต่อไปเสร็จจากตรงนี้นะฮะเราไปกันต่อครับ นั่นก็คือการสรุปค่าคอรนอนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปค่าคอรนอกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราบอกว่า คอรนอนะครับมันจะมีค่าเท่ากับอ่าเอาตรงไหนบ้างเอาตรงนี้ครับเอาตัวเลขที่ครูอ้อมล้อมทั้งหมดเลยครับก็คือเอาตัวหาร แล้วก็ผลหารนะ มาคูณกันทั้งหมดลูกเพราะได้อะไรฮะ สี่คูณห้านะครับแล้วก็คูณสองครับ คูณเจ็ดนะฮะแล้วก็คูณสองส่วนหนึ่งไม่ต้องเอามาคูณเพราะหนึ่งคูณกับใครก็ได้เท่าเดิมถูกไหมฮะเพราะเราเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จปั๊บคูณดูสิครับได้เท่าไหร่เนี่ยฮะสี่ห้ายี่สิบ นะฮะยี่สิบสอง สี่สิบเอาสี่สิบไปคูณสองก่อนได้แปดสิบ แปดสิบคูณเจ็ดได้อยู่ที่ห้าร้อยกับอีกหกสิบนั่นเองนะฮะนี่คือค่าคอรนอ ต่อไปเสร็จแล้วยังไม่ตอบทันทีนะฮะหนูอ่านโจทย์ต่อยนิดนึงปรากฏว่าอะไรแล้วเหลือเศษห้า นะฮะเราสังเกตนะครับว่ามันเหลือเศษห้านะฮะเพราะเนี่ยคำว่าเหลือเศษห้าตรงนี้นะฮะนี่ครับที่ร่วมล้อมให้หนูดูนะฮะตรงนี้เลยปึ๊บปึ๊บ อ่าตรงนี้นะฮะเราต้องนำจุดนี้มาคิดด้วย ตอนนี้หนูต้องทำความเข้าใจว่าถ้าเรานำเจ็ดหรือสิบหรือสิบหกหรือยี่สิบไปหารห้าร้อยหกสิบนะลูกเศษมันจะเหลือเป็นศูนย์ถูกไหมฮะเพราะว่าตรงนี้ห้าร้อยหกสิบเป็นค่าคอรนอซึ่งกลุ่มเรากลุ่มเลขเหล่านี้จะหารลงตัวทั้งหมดก็คือเศษเป็นศูนย์แต่โจทย์บอกว่าหารเสร็จแล้วเนี่ยเหลือเศษห้า เพราะฉะนั้นหนูอยากให้มันเหลือเศษห้าหนูก็บวกห้าเข้าไปลูกแค่นั้นเองแล้วมันหารปั๊บเนี่ยมันจะเหลือเศษห้าทันทีฮะ อ่ะได้เท่าไหร่ฮะได้อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับซึ่ง พอกลุ่มเลขสี่ตัวนี้ก็ไปหารนะลูกมันจะเหลือเศษห้าทุกตัวเหมือนกันหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นดูสิครับวันนี้ตรงช่อยไหนเอ่ย อ่าเลขนี้คือเลขจำนวนน้อยที่สุดนะลูกห้าร้อยหกสิบห้าวันตอบข้อสามนั่นเองนะครับก็กาไปครับโอเคจดคำตอบลงไปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับการจดนะฮะคราวนี้ต่อไปครับเรามาดูกันต่อนะฮะในข้อที่เก้านะฮะมาดูข้อที่เก้ากัน สำหรับข้อที่เก้าเป็นเรื่องของระฆังนะครับ ระฆังเนี่ยมันจะมีสามใบแต่ละใบจะตีทุกสิบ สิบห้าและยี่สิบห้านาทีต้องใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะตีพร้อมกันอีกนะฮะ ตรงนี้นะครับถ้าอ่านโจทย์ปั๊บนะครับเราสังเกตได้ว่าประเด็นแรกเลยมันจะเป็นกลุ่มตัวเลขอีกแล้วนะครับมีสิบมีสิบห้ามียี่สิบห้าซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าโอเคมันอาจจะเป็นโจทย์ปัญหาหรมหรือครนได้เลยนะครับสำหรับข้อนี้นะ คราวนี้เนี่ยนะครับเมื่อเป็นกลุ่มตัวเลขแบบนี้ปั๊บมันมีอยู่สองเรื่องไม่โจทย์ปัญหาหรมก็ครนครับคราวนี้เรามาดูคำถามลูกเราจะสามารถแยกได้ว่าเป็นโจทย์อะไรนะครับเขาถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ เวลานานเท่าไหร่จึงจะตีพร้อมกันอีกนะฮะตรงนี้เราสังเกตได้ว่าโจทย์ถามสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นจุดนี้ โจทย์ถามสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตมันจะเป็นโจทย์อะไรทันทีลูกอ่าก็คือโจทย์ปัญหาครนนั่นเอง นะครับนะเพราะจะถามสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันนะ หรือถามสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันก็คือหรมแต่ถ้าเกิดถามสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็จะเป็นครนครับนะเราสังเกตที่ตรงนี้ฮะวันวันนี้หนูก็นำนะลูกก็คือสิบ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้านะฮะ มาหาครนแค่นั้นเองนะฮะอ่าเราก็เขียนไว้ครับหารสั้นเหมือนเดิมลูกหาครนก่อน เอาเลขห้าหารได้เลยลูกสิบ สิบห้า ยี่สิบห้าเอาไม่ห้าหารก่อนเพื่อนเลยง่ายที่สุดนะฮะห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบนะฮะตัวทีครับห้า ห้า ยี่สิบห้าครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวความเปลี่ยนนิดนึงนะฮะ โอเคห้า ห้า ยี่สิบห้าโอเคเรียบร้อยต่อไปดูผลหารครับการที่เราจะหยุดทำหารสั้นหยุดเมื่อไหร่ก็ให้ดูว่าผลหารเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังนะครับเป็นสองเฉพาะครับสามเฉพาะห้าเฉพาะเฉพาะหมดเลยฮะเพราะฉะนั้นยุติการหารได้เลยครับ ต่อไปเราจะมาสรุปครนครับครน นะฮะ ก็จะมีค่าเท่ากับนำห้าไปคูณสองคูณสามคูณห้าครับนะจับมาคูณกันหมดเลยลูกอ่ะคูณนะฮะครูอ้อมก็เขียนให้ดูแค่นี้ ห้า สองเป็นสิบ สิบสาม สามสิบ สามสิบคูณห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบฮะ อันนี้คือผลลัพธ์ของมันใส่หน่วยด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าตัวเลขเหล่านี้คือค่าครนคือหนึ่งร้อยห้าสิบนั้น หน่วยของสิบ สิบห้าและยี่สิบห้าคือหน่วยเป็นนาทีลูกเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็ต้องเป็นนาทีด้วย นะครับต่อไปเสร็จแล้วหนูเปลี่ยนนาทีเป็นชั่วโมงครับแค่นั้นเองนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราวิธีคิดง่ายๆนะลูกการเปลี่ยนเอ่อ นาทีเป็นชั่วโมงนะคิดแบบง่ายๆก็คือคิดแบบนี้ลูกก็คือว่า หกสิบนาทีหน่วยที่เทียบนะครับก็คือหกสิบนาที มันจะมีค่าเท่ากับอะไรฮะหนึ่งชั่วโมงครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับวิธีคิดไม่ยากลูกนะหนูดูแบบนี้ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับมันจะเกิดจากหกสิบเนี่ยบวกกันกี่รอบสองรอบสามรอบนี่ไม่ได้นะฮะเพราะจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เกิดจากหกสิบบวกหกสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบแสดงว่าต้องบวกเพิ่มอีกกี่นาทีถึงจะครบหนึ่งร้อยห้าสิบครับสามสิบนั่นเองนี่คือวิธีคิดวิธีเปลี่ยนง่ายๆลูก ต่อไปตรงนี้นะฮะหนึ่งตรงนี้ก็คือหนึ่งชั่วโมงถูกไหมฮะหกสิบนาทีคือหนึ่งชั่วโมงตรงนี้หกสิบนาทีก็เป็นหนึ่งชั่วโมงส่วนตรงนี้ไม่ถึงชั่วโมงฮะเป็นนาทีนะฮะเพราะฉะนั้นคิดที่หน่วยชั่วโมงก่อนครับหนึ่งชั่วโมงบวกหนึ่งชั่วโมงมันก็จะกลายเป็นสองชั่วโมง นะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ไม่ถึงชั่วโมงก็จะเป็นนาทีครับเพราะว่าได้ทั้งสิ้นก็คือสองชั่วโมงสามสิบนาทีฮะ โอเคนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วครับโจทย์ถามอะไรวันนี้โจทย์ก็ถามตัวที่ว่องกำลังเขียนนี่แหละฮะก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีแต่ปรากฏว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีในช้อยไม่มีหรอกนะฮะ นะสองชั่วโมงสามสิบนาทีก็ยังไม่มีอีกสองชั่วโมงสามสิบนาทีนะลูกก็คือสองชั่วโมงครึ่ง นะฮะนี่ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาพูด นะครับ คราวนี้ต่อไปเนี่ยเสร็จแล้วเราจะทำยังไงให้มันเหมือนช้อยวันนี้คำตอบหนูนะครับจะอยู่ในช้อยนี้แน่นอนนะฮะนะตัวตรงนี้แหละนะครับนะ ซึ่งสองช้อยนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเศษคละซึ่งหนูเขียนแบบนี้แล้วหนูจะเข้าใจสองเศษหนึ่งส่วนสองหมายถึงสองบวกเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนตัวข้อช้อยสี่นะฮะมันหมายถึงสองนะฮะบวกกับสามส่วนสี่นะฮะอันนี้ครูอ้อมเคยสอนไปแล้วนะครับเรื่องการบวกลบเศษคละนะฮะเพราะวันนี้ยกมาเลยนะฮะใครที่จำไม่ได้กลับไปทวนนะครับว่าทำไมเขาทำอย่างนี้นะฮะตรงนี้เราสามารถแยกได้เป็นดังนี้นะลูกตรงนี้นะครับหน่วยของมันนะลูกตรงนี้จะเป็นชั่วโมงครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรเหมือนกันชั่วโมงฮะข้างหลังนะลูกมันจะเป็นนาทีครับหนึ่งส่วนสองตรงนี้ก็คือครึ่งหนึ่ง คำว่าครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของอะไรครับครึ่งหนึ่งของชั่วโมงจริงไหมหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หมายถึงสามสิบนาทีนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับแสดงว่าวันนี้ตอบข้อไหนฮะอ่านะฮะสิ่งที่เราคิดได้ก็คือสองชั่วโมงสามสิบนาทีเพราะฉะนั้น สองเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะฮะมันก็คือสองชั่วโมงครึ่งเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนเอ้ยข้อที่สามนั่นเองนะฮะเพราะเราก็กาข้อนี้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อย อ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้นะฮะตรงนี้พวกว่าการคิดคำตอบไม่ยากครับคิดยากตรงช้อยมากกว่าเนาะนะฮะน่าจะยากตรงช้อยมากๆเลยนะครับตอนนี้ หลายคนเนี่ยนะอาจจะสงสัยว่านะครับ ทำไมหนึ่งส่วนสองตรงนี้ถึงเป็นครึ่งชั่วโมงได้แล้ววิธีคิดคิดยังไงลูกคิดอย่างนี้ครับอันนี้ผมแสดงวิธีคิดให้ดูหนูเอาหนึ่งส่วนสองนะลูกคูณ กับตัวนี้เข้าไปก็คือหกสิบนาทีตัวนี้ เอาตัวนี้เข้ามาคูณครับแล้วหนูจะรู้ว่าเป็นกี่นาทีฮะ อ่าใช้ความรู้การคูณเอาสองหารสอง หนึ่ง สองตรงนี้ได้อยู่ที่สามสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นสามสิบนาทีนั่นเองนะฮะส่วนถ้าสามส่วนสี่นะฮะสามส่วนสี่เองเนี่ยนะฮะเป็นกี่นาทีก็เอาสามส่วนสี่คูณหกสิบฮะ ซึ่งตรงนี้เอาแม่สี่หารนะสี่ หนึ่ง สี่ตรงนี้หารเสร็จปั๊บได้อยู่ที่สิบห้าครับ อ่านะฮะได้สิบห้าเอาสิบห้าไปคูณสามมันก็คือสี่สิบห้านาทีลูกอันนี้ก็คือวิธีคิดนะครับว่าถ้าเวลามันเป็นเศษส่วนเราจะคิดอย่างไรก็ใช้หน่วยเทียบหกสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงนี่แหละนะครับโอเคฮะคราวนี้ก็จดลงไปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ต่อไปเรามาดูข้อสุดท้ายของหน้านี้กันนะฮะก็คือข้อที่สองครับโจทย์ถามเรื่องของอะไรฮะคอรนออีกแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคอรนอเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คิดออกมาก่อนก็ได้ครับสามกำลังสองนะฮะหมายถึงอะไรครับสามคูณสามถูกไหมฮะ นะซึ่งได้เก้า เก้าคูณห้าได้เท่าไหร่ฮะสี่สิบห้าลูกนี่ง่ายมากเลยทำแบบนี้ก่อนมันอยู่ในรูปเลขยกกำลังไงนะฮะ ตรงนี้สามกำลังสองก็เก้าครับนะตรงนี้เป็นเก้าคราวนี้วิธีคิดก็นำห้าไปคูณสองก่อนได้สิบ สิบคูณเก้าก็ได้เท่าไหร่ครับเก้าสิบนั่นเองนะครับเพราะว่าตรงนี้มีค่าเป็นเก้าสิบลูกนี่คือขั้นแรก ต่อไปนะครับเราก็จะมาตั้งหารสั้นนะครับเพื่อที่จะหาค่าคอรนอฮะ สี่สิบห้ากับเก้าสิบอ้าวเลขอะไรมาหารดีเลขเก้าแน่นอนนะครับเก้า ห้า สี่สิบห้าครับตรงนี้ได้สิบฮะต่อไปเอาเลขห้าหารอีกทีนะฮะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบจำนวนเฉพาะหนึ่งตัวแล้วเลขหนึ่งปรากฏวันยุติครับ อ้าวต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราจะมาสรุปค่าคอรนอกันนะฮะสำหรับคอรนอในวันนี้คือเท่าไหร่นะครับก็นำเก้าไปคูณห้าครับ อ้าวเขียนตรงนี้นะฮะเก้าคูณห้า คูณหนึ่งคูณสอง หนึ่งไม่ต้องเอามาเอาสองเลยโอเคตรงนี้คือสองนะฮะย้ำอีกทีตรงนี้คือสองนะฮะห้าคูณสองได้สิบ สิบคูณเก้าได้เก้าสิบนั่นเองนะฮะเพราะวันนี้คอรนอก็คือเก้าสิบต่อไปเลยช้อยหมายเลขสี่ครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สิบนะฮะคราวนี้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะดูในข้อที่ สิบเอ็ดนะฮะในหน้าที่สามนะฮะมาดูข้อนี้กันนะครับก็ยังคงอยู่ในเรื่องของหรมครนนะครับเรื่องนี้นี่แบบลุยหรมครนอย่างเดียวเลยนะฮะเยอะนะฮะหลายข้อจริงๆนะฮะ อันนี้ในหน้าที่สามนะครับเรามาดูในข้อนี้กัน สำหรับข้อนี้นะครับ ก็คล้ายๆนะฮะกับข้อที่ผ่านมานะครับส่วนมากก็คือจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูกัน จำนวนนับที่มากที่สุด ใครไม่รู้แหละ นะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามลูกซึ่งนำไปหาร นะครับตัวเลขเหล่านี้ แสดงว่านะครับพวกนี้ครับหนูต้องวิเคราะห์ได้ก่อนว่าพวกนี้เป็นตัวตั้งหรือตัวหารนะครับ ซึ่งนำไปหารแสดงว่าตัวนี้จะเป็นตัวตั้งครับ อ่านี่คือตัวตั้ง โอเคนะฮะส่วนแสดงว่าเมื่อห้าสามห้ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็นตัวตั้งแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามมันก็คือตัวหาร วันนี้โจทย์ถามตัวหาร ซึ่งตัวหารหมายถึงใครหมายถึงหรมครับนะอันนี้ก็คือสิ่งที่หนูต้องรู้นะครับว่าตัวตั้งคือใครตัวหารคือใครแสดงว่าวันนี้โจทย์ต้องการให้หนูหาหรมครับนั่นเอง นะครับซึ่งหรมตัวนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า หารสองตัวนี้แล้วเหลือเศษแปด เพราะฉะนั้นนะครับหนูจะทำยังไงให้ให้ให้หรมตัวนี้ครับนะ ไปหารตรงนี้กับตรงนี้ลงตัวหนูว่า ทำยังไงดีอ่าถูกต้องครับก็คือหนูก็ขั้นแรกเลยนะครับขั้นที่หนึ่งนะ ไม่ใช่หาหรมเลยนะลูกข้อนี้นะครับขั้นที่หนึ่งหนูจะต้องทำให้ตัวเลขสองตัวนี้ นะครับ ให้หรมที่เรากำลังจะหาเนี่ยหารลงตัวก่อนนะฮะหนูก็จะรู้ว่าเออเออมันมันเป็นใคร นะครับซึ่งห้าสามห้าอยากให้หรมหารลงตัวนะลูกหนูก็ลบแปดออกนะครับแค่นั้นเองได้อะไรไม่รู้นะฮะต่อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกห้าสิบห้า อ่ะลบแปดเช่นกันอ่ะได้อะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ทำไมต้องลบแปดอีกทีนะอีกรอบนะฮะทำไมต้องลบแปดออกลูกเพื่อให้หรมที่หนูกำลังจะหาลูกตัวเนี้ยหารลงตัวเพราะถ้าอยู่แบบนี้หารไม่ลงตัวนะครับนะแน่นอนเพราะเหลือเศษอะไรเศษแปดนั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเราก็ลบแปดออกก่อนลูกห้าสามห้าลบแปดนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ห้าร้อยเท่าไหร่เอ้ยห้าร้อยกับอีกยี่สิบเจ็ดถูกไหมฮะมันจะเหลืออยู่เท่านี้ต่อไปเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าลบแปดนะครับก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย นะครับสี่สิบเจ็ดฮะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยเหลือเท่านี้นะครับโอเคต่อไปเข้าสู่ขั้นตอนที่สองลูกขั้นตอนที่สองนะ เราก็นำนะครับผลลบที่ได้มาตั้งหารสั้นเพื่อหาหรมลูกแค่นั้นเอง ห้า สอง เจ็ด กับหนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ดนะฮะโอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่ะคราวนี้ต่อไป เราจะเอาเลขอะไรมาหารนั่นคือปัญหาถัดมาครับนะซึ่งตรงนี้อาจจะดูยากอยู่นะครับว่าเราควรจะเอาเลขอะไรมาหารนะครับนะไม่ง่ายเลย ทำยังไงดีเจอเลขอันนี้ยากไหมครับยากครับเพราะอะไรลงท้ายด้วยเจ็ดหนูดูยาก แต่ครูอ้อมแนะนำเทคนิคข้อนี้นะครับ โจทย์เนี่ยต้องการหรมใช่ไหมซึ่งหนูดู choice ครับ choice พวกนี้นี่แหละครับคือคำตอบของเราแน่นอนซึ่งเป็นข้อไหนเราไม่รู้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นครูอ้อมแนะนำให้หนูนำ choice นะลูก ไปหารครับนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดถามว่าเป็น choice หนึ่งได้ไหมเป็น choice หนึ่งไม่ได้ลูกเพราะอะไร choice หนึ่งมันเป็นเลขห้าถามว่าพวกเลขเหล่านี้นะลูกมาลงท้ายด้วยเจ็ด ห้านี่จะหารไม่ลงตัวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเลขห้าไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งหนูตัดทิ้งได้เลย นะครับวันข้อที่เป็นไปได้นะครับมันก็จะมีอยู่เพียงแค่สอง สาม สี่เท่านั้น นะครับแต่คราวนี้ครูอ้อมจะทดสอบนะข้อที่สองก่อนคือเอาสามสิบเอ็ดไปหารดูว่าใช่ไหมถ้าสามสิบเอ็ดหารลงมันจะเป็นคำตอบหนูทันทีนะครับนะ คราวนี้เนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดนะครับอะไรได้ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้ไม่รู้ลูกเดี๋ยวมาตั้งหารยาวกันสักนิดหนึ่งนะฮะลองดูนะครับเผื่อมันได้ไม่ได้ก็แล้วไปนะฮะเอาสามสิบเอ็ดหารทุกคนนี้ สามสิบเอ็ดอะไรได้ห้าสิบสองไม่มีก็จะมีได้อยู่ที่หนึ่งครับสามสิบเอ็ด หนึ่ง สามสิบเอ็ด อ่าลบกันเหลือเท่าไหร่ฮะ เอ่อตรงนี้สองลบหนึ่งนะฮะได้หนึ่งนะครับห้าลบสามได้สองฮะเหลือยี่สิบเอ็ดจะไปชักเจ็ดลงมาครับโอเค ถามว่าสามสิบเอ็ดคูณกับใครได้สองหนึ่งเจ็ดง่ายเลยครับก็คือเจ็ดครับอ่าได้อยู่ที่สองหนึ่งเจ็ดพอดีนะฮะ โอเคแสดงว่าสามสิบเอ็ดหารลงลูกแสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงมากนะฮะที่จะเป็นคำตอบของในวันนี้นะฮะนะอ่ะโอเคครับครูอ้อมก็จะใส่ผลหารเลยลูกตรงนี้ได้อยู่ที่สิบเจ็ดครับ ต่อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องมาคิดดูลงอ่ะมาหารยาวตรงนี้นะฮะหนึ่ง หนึ่งนะฮะสี่ เจ็ดลงหารด้วยสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดคูณใครได้หนึ่งร้อยสิบสี่ลงเอาแถบนี้เลยนะฮะซึ่งก็น่าจะประมาณอยู่ที่สามนะครับโดยประมาณไม่น่าจะเกินนี้นะฮะสาม หนึ่ง สาม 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 เก้า เก้า สิบสามลบลบกันนะ เอ่อตรงนี้เหลือหนึ่งนะฮะตรงนี้เหลือสองครับได้สอง หนึ่ง เจ็ดเช่นกันเพราะได้เท่าไหร่เหมือนกันฮะสามสิบเอ็ดคูณใครได้สอง หนึ่ง เจ็ดก็คือคูณเจ็ดนั่นเองเพราะตรงนี้ผลลัพธ์เป็นสามสิบเจ็ดปรากฏว่าสามสิบเอ็ดนะลูกหารลงทั้งสองตัวเลยแสดงว่าสามสิบเอ็ดคือหรมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็นตัวที่หนูกำลังตามที่กำลังหาอยู่ตอนนี้หรือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นจบแล้วลูกตรงนี้การหารนะลูกก็จะสิ้นสุดลงนะครับเพราะว่าผลหารเป็นสิบเจ็ดกับสามสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ วันสิ้นสุดแค่นี้เพราะวันนี้หรมของเราก็เลยเป็นใครนั่นเองลูกสามสิบเอ็ดตอบได้เลยครับเรียบร้อยครับนี่คือเทคนิคนะลูกหนูไม่ต้องไปค้นหาตัวเลขให้มันยากเอา choice นั่นแหละมาหารเพราะ choice ก็คือหรมซึ่งหารสองตัวนี้ลงตัวแน่นอนนะครับเสร็จนะฮะจดลงไปครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยฮะคราวนี้ต่อมาเรามาดูอีกข้อหนึ่งนะฮะก็คือข้อที่สิบสองครับข้อนี้ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องของ เอ่อโจทย์ปัญหา นะครับโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นโจทย์ปัญหาหรมหรือครนครับเพราะอะไรมันมีกลุ่มตัวเลขครับสังเกตง่ายๆนะครับหน่วยเป็นวินาทีด้วยนะ ก็บอกว่าน้ำเกลือสามขวดนะครับหยดครั้งหนึ่งใช้เวลาแบบนี้แบบนี้ตามลำดับถ้าเกลือหยดพร้อมกันครั้งที่หนึ่งแล้วนานเท่าไหร่ นะครับนะนานเท่าไหร่เกลือจะหยดพร้อมกันในครั้งที่สองสังเกตได้ว่าโจทย์ได้ถามสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือโจทย์ครนนั่นเองนะครับถ้าถามในอนาคตนะลูกที่จะเกิดขึ้นคือครนจำไว้เพราะฉะนั้น เราก็จะนำนะครับตัวเลขเหล่านั้นนะครับมาหาครนลูกก็คือยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนั่นเองนะฮะเราก็มาตั้งหารสั้นลงยี่สิบ นะฮะยี่สิบห้าครับ อ่าแล้วก็ สามสิบนั่นเองนะฮะเราก็มาตั้งหารสั้นแบบนี้เลย โอเค อ่าคราวนี้เสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราก็หาตัวเลขมาหารนะครับซึ่งตัวเลขมาหารนั้นคงหนีไม่พ้นเลขห้า นะครับเพราะห้านี่หารลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะห้า สี่ ยี่สิบครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้าครับห้า หก สามสิบฮะต่อไปนะครับเราจะหยุดไหมคำตอบคือไม่หยุดทำไมเพราะ มันจะมีอย่างน้อยสองจุดลูกถ้ามีอย่างน้อยสองจุดแล้วมีเลขอื่นหารลงตัวเราต้องหารต่อครับนะจำไว้นะฮะย้ำนะฮะอย่างน้อยถ้ามีเลขสองตัว ที่เลขอื่นหารลงตัว เราจะต้องหารต่อครับซึ่งเลขอะไรหารได้ลูกเลขสองนั่นเอง สอง สอง สี่ตรงนี้ไม่ลงก็ชักลงมาเลยครับ สอง สาม หกเราสังเกตนะครับจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะถ้าเกิดจำนวนเฉพาะหมดแบบนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหยุดทันที เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปเราจะไปสรุปค่าครนนะฮะว่าค่าครนของข้อนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ครนนะฮะก็จะมีค่าดังนี้ฮะ ก็คือเอาเลขอะไรบ้างอ่าเลขห้าเลขสอง เลขสองเลขห้าแล้วก็เลขสามครับเอามาคูณกันหมดเลยลูกว่าได้ดังนี้ฮะห้าคูณสองนะฮะ แล้วก็สองคูณห้า แล้วก็คูณสามฮะโอเคเรียบร้อยฮะ ต่อไปเสร็จแล้วห้าคูณสองตรงนี้นะลูกตรงนี้ได้สิบ สองคูณห้าได้สิบ สิบคูณสิบได้ร้อยหนึ่งร้อยไปคูณสามได้ทั้งสิ้นก็คือสามร้อยฮะ ต่อไปยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบมีหน่วยเป็นอะไรครับวินาทีเพราะฉะนั้นตรงนี้หน่วยก็จะออกมาเป็นอะไรด้วยวินาทีฮะ โอเคเรียบร้อยครับต่อไปเรามาดูใน choice ใน choice นะลูกมันต้องการหน่วยนาทีนะฮะทุก choice เลยครับเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเปลี่ยนวินาทีให้เป็นนาทีโดยการใช้หน่วยเทียบดังต่อไปนี้ครับนั่นก็คือ หกสิบ วินาที เท่ากับอะไรฮะหนึ่งนาทีลูกอ่าเราจะใช้หน่วยนี้นะลูกในการเทียบเพื่อที่จะหาดูว่าสามร้อยวินี่นะฮะคิดเป็นกี่นาทีฮะ โอเคนะนี่คือหน่วยที่ใช้เทียบลูกหาควมก็จะล้อมไว้ให้เราโอเคนะครับคราวนี้วิธีคิดเหมือนข้อก่อนหน้านี้ลูกก็คือว่าหกสิบบวกกันกี่ครั้งแล้วได้สามร้อยวิหนูก็เขียนเนาะหนูน่าจะรู้อยู่หรอกเอาหกสิบไปหารก็ได้นะครับวิธีการคิดก็คือหกสิบไปหารคราวนี้ครูอ้อมก็จะคิดแบบง่ายๆลูกหกสิบเนี่ยนะก็จะบวกกันทั้งสิ้นก็คือห้าครั้งนะฮะโดยประมาณนะฮะหกสิบแล้วก็หกสิบลูกอ่ะแบบนี้นะฮะ ห้าครั้งครับครบพอดีนะฮะ หนึ่งครั้งคิดเป็นหนึ่งนาทีบวกไปตรงนี้ก็หนึ่งนาทีบวกตรงนี้ฮะหนึ่งนาทีลูกตรงนี้ก็หนึ่งนาทีตรงนี้ก็หนึ่งนาทีเพราะรวมทั้งสิ้นกี่นาทีฮะห้านาทีนั่นเองนะครับโอเคเรียบร้อยครับอ่าบอลตอบช้อยไหนครับช้อยสี่ครับโอเคลอกลงไปครับ สำหรับตรงนี้นะฮะเห็นไหมครูอ้อมก็เปลี่ยนหน่วยง่ายๆนะลูกว่าไม่ได้เอาไปหารยาวอะไรแต่ถ้าใครจะเอาไปหารก็ก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับก็ได้ห้าเท่ากันลูกนะฮะแต่ตรงนี้คิดง่ายๆลูกก็คือหกสิบบวกกันกี่ครั้งได้สามร้อยแค่นั้นเองนะฮะมันก็จะคิดได้ง่ายตรงนี้แบ่งเป็นหกสิบวินาทีหกสิบวิหกสิบวิหกสิบวิก็ตีไปนะฮะหนึ่งนาทีลูกเห็นไหมครูอ้อมก็เขียนมาข้างล่างไปมาข้างล่างหกสิบวิหนึ่งนาทีอย่างนี้ก็จะคิดง่ายขึ้นกันก็จะเข้าใจก็จะเห็นภาพมากขึ้นโอเคนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวครูอ้อมก็จะจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะครับสามารถรับข้อสอบในข้อต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ